เรื่องย่อละคร ลูกผู้ชายไม้ตะพด ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD เริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคมนี้ มีตำนานเล่าขานว่าฤาษีผู้แก่กล้าวิชาได้ปลุกเสกไม้ตะพดขึ้นมาจากแก่นไม้จันทร์พันปี มีพลังอำนาจมหาศาล พญาเวตาลต้องการครอบครองไม้ตะพดวิเศษ จึงท้าทายอำนาจฤาษีทำให้ไม้ตะพดหักเป็นสองท่อน ตะพดท่อนหนึ่งเป็นด้านส่วนทำลาย ได้ดูดวิญญาณเวตาลเข้าไป เรียกว่าไม้ตะพดเลือด ส่วนอีกท่อนหนึ่งเป็นด้านปลายที่ใช้เยียวยา เรียกว่าไม้ตะพดวิญญาณ ต่อมาไม้ตะพดเลือดตกอยู่ในการครอบครองของพันเทพ และเขาก็ต้องการครอบครองไม้ตะพดวิญญาณด้วยเช่นกัน อีกด้านหนึ่ง ไม้เป็นเด็กหนุ่มที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดี จากเมฆคนขับรถร่วมบขส.ที่อู่รถของเจกี โดยเมฆได้เลี้ยงดูไม้แทนลูกของเมฆที่หายไป อู่รถของเจกีมักโดนพันเทพ เจ้าของวินรถตู้ที่ตั้งตนเป็นใหญ่ขึ้นมาแข่งกับรถร่วมบขส.วิ่งทับเส้นสัมปทานอย่างไม่สนใจ และส่งสมุนมาหาเรื่องต่อยตีพวกเมฆที่อู่รถบ่อยๆ ในตำราบนหนังเสือ พันเทพเห็นภาพการเอาไม้ตะพดสองอันมาเชื่อมต่อกัน จะทำให้ทรงอานุภาพ จากหลักฐานที่พันเทพมี ชี้ว่าเมฆเป็นผู้ครอบครองไม้ตะพด พันเทพจึงมักส่งคนมาราวีเมฆอยู่เนืองๆ แต่เมฆไม่สู้ใคร และไม่ยอมรับว่าตัวเองมีไม้ตะพดที่ว่านั่น สอนนารายณ์อดีตนักมวยที่ส่งน้ำแข็งอยู่ละแวกนั้น จึงต้องคอยช่วยเหลือเมฆอยู่ตลอด ไม่เห็นพ่อโดนทำร้าย แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่เป็นมวย และทุกครั้งจะมีลูกผู้ชายใส่หน้ากากลึกลับ ปรากฏตัวขึ้นพร้อมไม้ตะพด จัดการกับสมุนพันเทพ และช่วยพวกไม้ไว้เสมอ ไม้ศรัทธาสอนนารายณ์มาก อยากเรียนมวยกับสอนนารายณ์แต่เมฆบอกว่าหนทางนักเลงมีแต่เจ็บปวด ไม่อยากให้ไม้เลือกเดิน ต่างกับอบเชย ลูกสาวจอมแก่นของสอนนารายณ์ที่อยากให้ไม้มาเรียนมวยกับพ่อของตัวเอง จะได้เพิ่มความใกล้ชิดผูกพันกัน พันเทพมีลูกสาวฝาแฝดที่นิสัยต่างกันราวฟ้ากับดิน แพรวาคนพี่ นิสัยดี เรียบร้อย มีจิตใจเมตตาอารี ส่วนราตรีคนน้อง มีนิสัยร้ายกาจไม่แพ้ผู้เป็นพ่อ แต่ก็ยังร้ายไม่เท่าทิวา ลูกชายคนโตที่ถอดแบบความเป็นนักเลงหัวไม้จากพ่อทุกกระเบียดนิ้ว ไม้แอบชอบแพรวา แต่ไม่กล้าบอกใคร เพราะเจียมเนื้อเจียมตัวที่ตัวเองเป็นแค่ลูกคนขับรถ เทียบไม่ได้กับไกร ลูกชายของเจกี ที่เป็นคนดี และหมายปองแพรวาอยู่เช่นกัน พันเทพออกอุบาย ยุให้แพรวาสนิทสนมกับไม้ เพื่อสืบเรื่องของเมฆว่าใช่คนที่ครอบครองไม้ตะพดวิญญาณหรือไม่ นอกจากกลุ่มรถบขส.กับกลุ่มรถตู้ของพันเทพแล้วที่ตัวอำเภอยังมีกลุ่มรถทัวร์ปรับอากาศของเต๊กง ทุกครั้งที่เต๊กงพาพวกมาตะลุมบอนกับพวกของเจกีก็มักจะมีชายลึกลับปิดหน้าตามาช่วยตลอดพันเทพจึงวางแผนเล่นงานไม้เพราะต้องการให้ชายลึกลับที่พันเทพมั่นใจว่าเป็นเมฆออกมาช่วยพร้อมไม้ตะพดในตำนานแต่ปรากฏว่าไม่มีใครมาช่วยไม้รอดตายอย่างสะบักสะบอมไปได้ด้วยการแอบช่วยเหลือของแพรวาที่รู้สึกดีกับความซื่อของไม้ขึ้นมา ทิวามีใจให้กับอบเชยแต่อบเชยไม่สนใจ ทิวาคิดฉุดอบเชยแต่แพ้ทางมวยของสอนนารายณ์ทิวากลับบ้านไปเอาไม้ตะพดเลือดของพันเทพมาตีสอนนารายณ์จนเสียมวยและฉุดอบเชยไป ไม้ใช้อุบายช่วยอบเชยมาได้แต่อบเชยกลับคิดว่าเป็นไกรมาช่วยเลยพยายามตัดใจจากไม้มาชอบไกร พันเทพคิดฮุบกิจการของเจกีอีกทางหนึ่งจึงส่งราตรีไปหลอกไกรว่าเป็นแพรวาและใช้มันยาหญิงปั่นหัวไกรอยู่บ่อยๆจากไกรคนดีของชาวบ้านเขาก็เริ่มถูกด้านมืดครอบงำทีละน้อย ด้านอบเชยแยกไม่ออกระหว่างราตรีกับแพรวาเธอจึงเข้าใจว่าแพรวาพยายามแย่งผู้ชายทุกคนที่ตนชอบแพรวารู้เรื่องจึงต่อว่าราตรีฝาแฝดของตนราตรีบอกว่าอย่าว่าแต่ไกรเลยเธอจะแย่งไม้มาจากแพรวาด้วย เมฆล้มป่วยจังหวะเดียวกับที่ไม้ได้พบกับชายลึกลับพร้อมไม้ตะพดวิญญาณมาสอนวิชาการต่อสู้ให้เป็นประจำชายลึกลับขอข้อแม้เพียงข้อเดียวว่าอย่าให้ไม้ไปมีเรื่องกับใครไม้รับปากแต่แล้วก็ผิดสัญญาจนได้เมื่อพวกของโจลูกชายของเต๊กงมารังแกแพรวาไม้ต่อสู้ด้วยคันเกียร์จนหลายคนอ้าปากค้างจากนั้นไม้ที่ยังฝึกวิชาไม่สมบูรณ์ก็ไม่ได้เจอชายลึกลับอีกเลยเพราะไม้ผิดสัญญา ทิวาแอบเห็นการฝึกสอนของชายลึกลับที่สอนไม้ด้วยพื้นฐานที่ทิวามีทำให้เขาพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วโดยที่พันเทพเองก็คิดไม่ถึง ทิวาเอาตะพดเลือดของพ่อมาจัดการตีเมฆจนแขนหักถ้ารถในตลาดก็ลุกเป็นไฟเมื่อรถบขส.ของเจกีถูกวางเพลิงเจกีเข้าใจผิดคิดว่าแก๊งพันเทพเป็นคนมาเผารถตนเพราะการสร้างสถานการณ์ของเต๊กงเจกีจึงไปจ้างแก๊งมอเตอร์ไซค์วินในฐานะนักรบรับจ้างไปจัดการกับพันเทพแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะพันเทพเอาเงินฟาดแก๊งมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยเงินที่มากกว่าให้หวนกลับมาทำร้ายเจกีแทบกระอักเลือดดีที่ว่าชายลึกลับมาช่วยเอาไว้อีกแต่คราวนี้ชายคนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บกลับไป ไม้เริ่มคิดว่าอาจเป็นเมฆที่ครอบครองตะพดวิญญาณเอาไว้ เขาพยายามหาจนทั่วบ้านทั่วรถคันที่เมฆขับก็ไม่เจอ กลับกลายเป็นว่าสอนนารายณ์พยายามสร้างเรื่องว่าตนเองคือชายลึกลับคนนั้นเพราะอยากได้เจกีเป็นเมียแต่ความเกิดแตกเพราะไม้ตะพดวิญญาณของปลอมเปราะบางเกินกว่าตะพดในตำนานอบเชยอับอายที่พ่อของตนเป็นเช่นนั้น แล้วไม้ก็ได้รู้ความจริงว่าเมฆนั่นเองคือชายลึกลับคนนั้นเมฆแกล้งเดินขาเป๋มาโดยตลอดและที่เมฆยอมสอนวิชาให้ไม้เพราะรู้ว่าตนกำลังจะตายไม้พบไม้ตะพดถูกซ่อนอยู่ในคันเกียร์รถอยู่คู่มือของเมฆมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมาเมฆจับด้ามตะพดเอาไว้ตลอดแม้ยามที่เขาปลอมเป็นคนขับรถขาเป๋ไม้เสียใจที่เข้าใจผิดเมฆผู้เป็นพ่อมาตลอด เมฆขอร้องให้ไม้อยู่คอยช่วยเจกีแต่ไม่ให้เปิดเผยตัวเพราะหากไม้ตะพดวิญญาณซึ่งมีมนต์ดำบางอย่างที่ตนเองก็ไม่รู้ว่าคืออะไรสิงอยู่ตกไปอยู่ในมือคนชั่วเมื่อไหร่ทุกคนก็จะเดือดร้อน แล้วเมฆก็เส้นโลหิตในสมองแตกหมดสติต้องนอนหลับไหลอยู่กับที่ ด้วยอุบายของพันเทพทำให้สามารถแย่งชิงตะพดวิญญาณมาจนได้เขาหวังว่าจะประกอบมันเข้ากับตะพดเลือดที่ตนมีอยู่ในครอบครองแต่ปรากฏว่าเมื่อกลับไปบ้านแพรวาได้ขโมยตะพดเลือดเอากลับไปคืนให้กับไม้เพราะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพ่อ พันเทพจะใช้ให้ทิวาไปจัดการฆ่าเมฆที่นอนเส้นโลหิตในสมองแตกอยู่โดยที่ทิวาไม่รู้เลยว่าตนเองเป็นลูกของเมฆที่หายไปและพันเทพเป็นคนเอาลูกของตนเองไปเปลี่ยนให้เมฆเลี้ยงดูเพื่อหวังที่จะให้สายเลือดของตนเองได้ครอบครองไม้ตะพดวิญญาณคัมภีร์มนต์ดำอยู่กับพันเทพนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาจึงอยากได้ตะพดนั่นมาโดยตลอดใครเองตอนนี้ก็ทรพีแม่ตัวเองมาเป็นพวกพันเทพอย่างลับๆไม้ตกลงแลกตะพดเลือดกับชีวิตของเมฆแต่ด้วยความชุลมุนทำให้ทิวาได้ตะพดเลือดไปแต่พันเทพก็สูญเสียตะพดวิญญาณคืนให้ไม้ไปเช่นกัน แท้จริงแล้วไม้เป็นลูกของพันเทพนั่นเองแต่ไม้ไม่ยอมเดินตามรอยพ่อถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้ครอบครองตะพดเลือดและวิญญาณตามความต้องการของพันเทพผู้เป็นพ่อที่แท้จริงไม้เลือกเดินทางบนวิถีทางแห่งความดีและถูกต้องเลือกที่จะเดินตามรอยทางของเมฆผู้ที่ไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่ก็เลี้ยงเขามาส่วนที่วาตายในหน้าที่คนเลวอย่างไร้ศักดิ์ศรีเช่นเดียวกับพันเทพ